ความคืบหน้าในการก่อสร้างนะครับหอพระใสจำลองนะครับเพื่อประดิษฐานประจำคณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย ตอนนี้ความก้าวหน้าก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือในส่วนของการเก็บรายละเอียดนะฮะทำความสะอาดและก็การเคลียร์พื้นที่นะครับโดยรอบพร้อมกับภูมิทัศน์ด้านหน้านะครับหลังจากงานก่อสร้างองค์หลวงพ่อพระใสนะหอพระจำลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีพิธีใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะครับ คือพิธีการอัญเชิญองค์หลวงพ่อพระใสจำลองนะครับ เพื่อมาประดิษฐาน ประจำคณะสหวิทยาการนะครับ ซึ่งทางท่านคณบดีได้เรียนปรึกษากับทางพระราชรัตนาลงกรณ์เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย เจ้าวาดวัดโพชัย ซึ่งท่านได้แจ้งกับทางมหาวิทยาลัยว่าควรที่จะอัญเชิญองค์หลวงพ่อพระใสก่อนการเข้าพรรษาในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เพื่อที่มาเป็นมิ่งขวัญให้กับเราบุคลากรนักศึกษาคณาจารย์ของคณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย